โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Moss Biker Thailand นะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปเปลี่ยนท่อนะครับผมวันนี้เราก็นัดร้าน Daivo ไว้นะเราจะเอาไปติดตั้งอยู่นู่นเลยนะเดี๋ยวเรา มาฟังเสียงท่อเดิมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนแล้วเราจะลั่นกันแล้วทีนี้นี่เราจะเปลี่ยนท่อแบบนี้แต่เป็นปลายปลายไทเทเนียมนะ ไทเทเนียมทั้งสิ้นของเราจะเป็นไทเทเนียมล้วนโอเคไปกันเลย มาฟังท่อเดิมกัน โอ้โหท่อเดิม ใส่ท่อเดิมมาห้าเดือนแล้วห้าหกเดือนห้าเดือนนะประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะไปลั่นกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาทีแล้ว เราก็จะเดินทางไปเลย นัดร้านไว้ สิบนาฬิกานะ ร้านเปิด สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิบนาฬิกาสิบสองเรา เริ่มออกจากหอพักนะ ไม่รู้ถึงร้านกี่โมง จากนี่ไป ร้าน Daivo ก็ประมาณห้าสิบห้ากิโลนะครับผม เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาที ใน จี พี เอส บอก วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี ที่เราจะต้อง เปลี่ยนท่อกัน ไม่รู้ว่าจะลั่นแค่ไหนเนาะ เราไปชมกันเลย เก้าสิบห้าเต็มถังครับ เต็มถัง แปดจุด เจ็ด ลิตร สองร้อยเจ็ดสิบบาท น้ำมันเก่าเหลืออยู่สองขีด ครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมที่เราใส่ท่อเงียบใส่ท่อเดิมเนาะคลิปต่อไปก็จะเป็น ท่อดังแล้วทีนี้ รถเยอะมากทุกคน รถโคตรเยอะเลย โหทุกคน ขับรถติดๆแบบนี้โคตรลำบากเลย บอกได้คำเดียวนะครับผม โคตรลำบากเลย แบบเราก็ต้องคอยระวังรถเนาะ แถวนี้เลี้ยวตัดหน้ากันไปมานะ เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเร่งนะ โอ้ยโล่ง โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเมื่อกี้นี้รถโคตรติด เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูเป็นระยะระยะเนาะ ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
โอ้โหถนนถนนถนน ถนนเป็นคลื่น ตาม จี พี เอส ไป ไม่รู้จักทางนะ
ถ่ายรูปแน่เลยเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้ว เดินทางมา หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีแล้ว รถติดนะครับผม ลอดอุโมงค์เนาะ ฟอร์ซ่า ข้างหน้าก็เป็นฟอร์ซ่านะ ร้านนอย Daivo ใกล้จะถึงแล้วล่ะ น่าจะเหลือประมาณสักสิบกว่ากิโลนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เหลืออีกห้ากิโลถึงร้านนอย Daivo นะ เลี้ยวซ้ายยูเทิร์น เลี้ยวซ้ายยูเทิร์น ตรงไป
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะแล้วก็เลี้ยวขวา
ถึงแล้วนะ ร้าน Daivo Racing Shop สวัสดีครับผม
เดี๋ยวนั่งรอด้านในก่อนได้พี่ เดี๋ยวให้น้องเขา
ครับผม ดูตรงนี้ให้หน่อยครับ กลัวมันจะขูดกับ
อ๋อไม่ติดครับ
อ๋อ
ท่อเราไม่ติด
ครับผม อันนี้ถ้าทำ slip-on ท่อเดิมได้ไหมครับผม
ได้พี่
เอาไว้สวม
คอคอเดิมมาได้
อืม
แต่ว่า มันเป็นคอฟูหรือคอเดิมคอเดิม
อะไรอ่ะ
เนี่ย
หมายถึงอะไรเนี่ย
ท่อ
ท่อของ
slip-on
อ๋อ
ใส่
ที่พี่จะใส่
เป็นเป็นชุด slip-on
ถ้าอยากจะให้ทำตัวนี้ด้วยได้ไหมครับผม
ทำอะไร
เอาไว้สวม
สวมท่อเดิมอ่ะ
ตอน ไว้สวมท่อเดิม
เอ่อถ้าอย่างนั้นมันต้องทิ้งรถไปเลยอะพี่ เพราะว่าเพราะว่าของผมอะถ้าถ้าพี่จะทำเป็นตัวสวมใช่ไหมมันต้องขึ้นกับตัวรถด้วย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ใช่มันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน หรือไม่ถ้าถ้าสมมุติว่าพี่ทิ้งพี่สะดวกทิ้งรถไว้ ก็เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยพี่มารับรถ ก็ได้
อ๋อ
ถ้าสมมติพี่จะทำนะ
ครับผม งั้นก็อย่าเพิ่งทำก็ได้ครับครับผม
ได้ได้ ไป
ครับผม
แต่เราระวัง นี่ไงสิบเก้าทับสามสิบแปดตรงนั้นก็สามสิบเก้า
ไป เออ
โอ้ร้อนแน่เลยเรา
ขอบคุณมากครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรทักมาที่แฟนเพจได้เลยนะ
<laughs> โอเคครับผม โอเคครับผม โคตรลั่นเลย ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสียงโคตรลั่น เสียงทุ้มดีนะ ทุ้มๆแน่นๆนะครับผม แล้วก็ลั่นด้วยนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับผม เดี๋ยว คลิปต่อไปนะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะรีวิวท่อให้ทุกคนได้ดูนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับผม เราก็จะยาวกับสมุทรปราการเลยเนาะ โคตรลั่นนะทุกคน ลั่นเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
อีกร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
ขับท่อดังครั้งแรกเนาะ โคตรเร้าใจเลยอะ โคตรชอบเลยเสียงแบบนี้ แต่ผมว่ามันจะลั่นไปนิดนะ รถโคตรเยอะเลย สี่โมงแล้ว ตอนเย็นไปทำงานต่อ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย คลิปนี้ฟังเสียงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวรีวิวให้ดูว่า ทรงท่อเป็นยังไงเนาะ ว่าสวยแค่ไหนนะครับผม ตอนนี้ก็ ชมเสียงไปก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ กลัวแบตจะหมดก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ต่อไปเราก็จะลั่นท่อให้ทุกคนได้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม